มันไม่สวยอะมืออะ
มือไม่สวย อ่ะเอาจิ้มลงไปเลย ทั้งชิ้นอย่างนี้เลย โอ้โห แล้วฉ่ำๆแบบนี้เลยทุกคน นี่กินแบบญี่ปุ่นเลย มาครับดูเนื้อ เน้นๆ
ผักเนี่ย กิน
อืม ฟินๆอ่ะ อืม จู๊ดขึ้นสวรรค์ เนื้อเขาแบบนุ่ม แล้วน้ำปลาแล้วมันละมุน เนื้อเขาเกรดพรีเมียมดีอ่ะ เฮ้ย มันอร่อยกว่าที่คิด และ เอาอีกแล้วคนอื่นเขากินทำไมมัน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 ง่ายจังเลยอ่ะ คือแบบ เฮ้ย
ทำไมแฟนคิดไม่ได้อะ
เฮ้ยพยายามคีบแล้วนะทุกคนอันนี้ไม่เล่นนะเฮ้ย
เปลี่ยนตะเกียบไหม
โอ้ยตะเกียบ